สวัสดีครับ
หุยมันเบามากเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับดังพอไหม
เออดี
สวัสดีครับ
สวัสดีคลิป
เฮ้ยพับกบ
พบกับ
พวกเรา
เผารวก
ในรายการ
นานรายไกล
คาบอิสระ
ข่าอิสระ ไอพี่เล่นเกมผวนคำกันเราพวกเราจะมีโจทย์มาให้ปุ๊บเราพูดปุ๊บพี่ต้องตอบปั๊บตอบพร้อมกันเดี๋ยวฝุ่นกับโลกเป็นคนตัดสินเองว่าใครจะได้เป็นคนได้คะแนนไป
ขนมจีนปักใต้ กุ้งอบวุ้นเส้น
เส้นอบวุ้นกั้งเส้นอบวุ้นกั้ง
ทอมแอนเจอรี่
ที่แอนเจอล่ม
หงสาวดี คำผวนได้เหมือนกันนะ
ได้หมด
แสดงว่าพูดได้
พายดูด
เฮ้ยพูดเก่ง
เพ่งกูด
เฮ้ยทุกอย่าง
ทางยุก
ทุกชนิด
ทิชนุก
ไม่ว่าอะไร
ไม่ว่าล่ะ
แสดงว่าแบบคุณผมพูดอะไรคุณตามได้หมด
ได้หมดได้หมด
พูดจริงๆ
พิงจูดจูด
เฮ้ยแสดงว่าพูดได้
พูดได้พูดพลาดได้ดูพูดได้พูดพลาดได้ดู อย่าเร็วดิมันลวน
ไม่ว่าผมพูดอะไรแบบว่าทุกคนแบบผมพูดเป็นคำผวนแบบให้ทุกคนฟังคุณแล้วว่าคุณพูดได้
อันนี้ให้กูกลับเหรอ
ไม่ใช่
บ้าหรือเปล่าเนี่ย
อย่างผมพูดอะไรคุณก็กลับได้
กายดับครับ
อย่างเงี้ยพอมั่งไม่พอมั่ง
พังหม้อไม่พังหม้อ
เฮ้ยอร่อยจริง
อลิงจอย
เฮ้ยอร่อยจัง
อลังจอย
อร่อยมาก
อลังม้อย
ยำไข่ดาว
ยาวไข่ดำ
ยำหอยแครง
แย่หอยครับ
ยำปลาเจ็ด เกียร์หนึ่ง
กึ่งเนี่ย
เกียร์สอง
กองเสีย
เกียร์สาม
กามเสีย
เกียร์หนึ่ง
กึ่งเนี่ย
เกียร์สอง
กองเสีย
เกียร์สาม
กามเสีย
เกียร์เป็นหู้
กูเป็นเทียม
กาไก่กับหมู
กูกัดกับหมา
กาเป็นของหมู
กูกินของหมา
กาเลียของหมู
กูกินของหมา
กูอยู่ที่ไหนกูอยู่ที่ไหน มันเป็นเกมคำผวนแค่นั้นแหละ
Okay.
นี่ชายพวกเรามาทำเมิน
นี่เชิญพวกเรามาทำไม
ที่มีแวว
ตั้งแต่เขาไปตัดผมทรงใหม่มา คือได้พวกพี่มาเล่นเกมผวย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  ไอพี่เล่นเกมผวนคำกันเราพวกเราจะมีโจทย์มาให้ปุ๊บเราพูดปุ๊บพี่ต้องตอบปั๊บจะได้คะแนนไปตอบปั๊บ
ถามปั๊บ
ตอบปุ๊บ
ถามปุ๊บปั๊บ
ตอบตอบปั๊บปุ๊บปุ๊บ
ไปกันเยอะหรอ
ใครตอบได้คนแรกชัดถ้อยชัดคำที่สุดตอบพร้อมกันเดี๋ยวฝุ่นกับโลกเป็นคนตัดสินเองว่าใครจะได้เป็นคนได้คะแนนไป
ความลำเอียงไหม
ไม่มีครับที่นี่ไม่มีความลำเอียงครับเพราะความเลียงอำเลียงอำมันเราไม่มีครับ
พร้อมไหมครับทุกคน
แคลล้อม
อย่างชายเมียง
เชียงใหม่
ชายเลียง
เชียงราย
ชาย
มีเกี๊ยว
แล้วเราเอามาเริ่มกันที่หมวดแรกกันเลยดีกว่าครับนั่นก็คือหมวดประเทศ
หมวดประเทศ
เมตประทวด
เยอรมัน
ยันละเมอยันละเมอ
พี่จ๋าได้
ญี่ปุ่น
ยุ่นปี
ตีละกูตีละกู
ตุรกี
โอมาน
อาโม
พี่จ๋าว่ะพี่จ๋ามาไวกว่า
สุดยอดจับมือ
เจอครับ
โรมาเนีย
เลียโน
เฮ้ย
เอธิโอเปีย
เอธิโอเปีย
ยังไม่มีใครถูก
เอธิโอโป
เอียที่โอเป
ลิเบีย
เลียบิ
นี่
ย่างกุ้ง
ยุ่งก้าง
ทำไมเก่งวะ
สองคนเล่นนะ
แล้วบอกไม่ทันอ่ะ
หงสาวดี
เรื่องเยอะไป
เอาพี่เราเก่งมาก
หมดต่อไปเลยโลก
จังหวัดเลยแบบชายเหมี่ยงเชียงใหม่ชายเรียงเชียงราย
basic
basic
basic ไปมันง่ายไป
ขึ้นมาตากกูตบเลยนะขึ้นมาตากกูตบเลยนะ
ประจวบคีรีขันธ์
ประจักษ์ที่จวบ
ประจันคีรีขวบอันนี้มีสำเนียงด้วย
ประจักษ์คีรีขวบพ่อเป็นคน
เมื่อกี้พี่สามจวบแล้วเป็นขวบ
สุราษฎร์ธานี
สุริยาสุริยา
พี่สาม
ทำไมเนี่ยเสียงกูก็มีอ่ะ
ช้าช้า
มึงมาทำไมเนี่ยมึงมาทำไมเนี่ย
รอให้ดีคนเดียวก่อนเลย
สงสาร
ศรีสะเกษ
สะกิดทำไม
ไอ้ดิวเอาเลยเลย
เอา ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษเสียสกีเดี๋ยวศรีสะเกษทำไมมันเหนือเศรษฐกิจ
เชียงใหม่
ชายเมียง
เฮ้ยมั่นใจ
แย่งกันแล้วว่าหนูได้ให้มึงไม่ใช่เหรอจริงเหรอจริงเหรอ
เชียงใหม่
ชายเมียง
เชียงราย
ชายเลียง
ชายสี่
หมี่เกี๊ยว
ไม่เหมือน
ทุกคนเก่งมากตอบพร้อมเพรียงกันมากก็เลยเดี๋ยวว่าเราจะไล่ถามทีละคนเลยดีกว่าว่า อันนี้คือต้องผวนว่ายังไง3 วิพอ
เอาพี่ถามก่อนนะครับขนมจีนปักใต้
โอ้โห
หนึ่ง
ขไหนจีนปักโต
สองผิด
ขนมจีนปักใต้
ขนมใต้ปากจีน
ขนมจีนปักใต้
ขนมใต้ปักจีน
ใช่
ใช่เหรอ
ขนมจีนปักใต้
ขนาดตัวขนาดตัว
พี่อามก่อนบ้างกัน
มา
ต้มยำกุ้งน้ำข้น
โอ้โห
ต้นยำกุ้งโอ้โหต้นยำกุ้งน้ำข้น
3 วิแอน
ต้มยำกุ้งน้ำข้นต้มยำก้น
พี่จ๋าความหวังนะเว้ย
ต้มยำข้นน้ำกุ้งได้อันนี้มันไม่ใช่ไง
ตอบดิตอบดิ
ต้มยำกุ้งน้ำข้น ต้มยำจ้งน้ำจุ้นต้มยำจ้งน้ำจุ้น
จอจานมัน
กูเสียสมาธิเพราะมึงอ่ะ
พี่สามกุ้งอบวุ้นเส้น
กังอบวุ้นซุ่น
ก้อนกัง
ผิด
กุ้งอบวุ้นเส้น
เส้นอบบุ้งกั้งเส้นอบบุ้งกั้ง
พี่จ๋า
เกนอบวุ้นซุ่ง
เฮ้ย
เอาไปผัดผงกะหรี่
ผี
เฮ้ยมึงมาดีแล้วนะมึงมาดีแล้ว
อันนี้ง่ายแล้วอันนี้ง่ายแล้วเริ่มจากดีมก่อนดีกว่าง่ายแล้ว
ง่ายแล้วง่ายแล้วดิม
ปูจ๋า
ป่าจู
กายรัชชานนท์
กลรัชนาย
ใช่ฮารุ
หนึ่ง
ฮูลา
พี่จ๋า Kirin
คินลี
ดีม Aden
เดนอี Aden
เอ็นเด
เอ็นเด
เอ็นเดพี่สาม Nyra
นาไล่
ทอมแอนเจอรี่
ที่แอนเจอล่ม
เทเลทับบี้
ทอบบี้เทเล ไม่เป็นน่ะ
เทเลทับบี้
เทเลทอบบี้เทลี่ทอบเบ
พี่สามดาบพิฆาตอสูร
ดูดสามดูดสาม
เฮ้ย
อย่างเงี้ยเก่ง
โอ้โห
เฮ้ยหนูเริ่มเข้าใจละเฮ้ยหนูเริ่มเข้าใจละ
กูจะเลิกแล้ว
กูจะเปลี่ยนรายการอยู่แล้วเนี่ย
หมวดของใช้ในบ้านหมด
เฮ้ย
ไปที่อ้ำเลย
มา
ถังขยะ
ถ้าขยัง
โต๊ะหินอ่อน
ต่อหินโต๊ะไม่ใช่
ไม่ได้
มันนึงเอาใหม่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 โต๊ะหินเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่โต๊ะหินอ่อนต่อหินโอ๊ะ
พี่จ๋าสกอตเทป
สเก็ตท็อป
ทีมหน้าต่าง
ต่างหน้าต่างหน้าเฮ้ยหนูเริ่มเข้าใจละเฮ้ยหนูเริ่มเข้าใจละต่างหน้า
สรุปคะแนนกันดีกว่า
และคะแนนคนที่ได้เยอะที่สุด นั่นคือพี่จ๋านั่นเอง
ตัดทรงใหม่ไต่ทรงหมัด ชี้ทรงน้องชอบทรงนี้ มันโคตรเท่
สำหรับวันนี้
สำลีวันน้อง
ลาไปก่อน
รอไปก่อน
ครับกบ
พบกับ
คาบอิสระ
คาบอิสระ
ได้ใหม่
ได้ใหม่
ในช่อง
น้องใช่
GuyHaruFalimy
กีฮารุฟามิล่า ลืมอย่า
กด subscribe
กด subscribe
กดไลค์
ไก่รถ
กดแชร์
แก่ช็อต
ให้ด้วยนะครับ
ให้ได้นะคุย